สวัสดีครับ วันนี้ จี ที อาร์ Bike จะขอมาแนะนำจักรยานนะครับ แซด สี่ Pro และ แซด สี่ จี ที อาร์ นะครับ ว่าแตกต่างกันยังไงนะครับ รถต้นแบบของ แซด สี่ นะครับ เรามาดูกันนะครับ จาก แซด สี่ ตัวธรรมดานะครับ ที่เป็นแฮนด์ตรง เราจับมาเปลี่ยนให้เป็นแฮนด์หมอบ แต่เฟรมนะฮะ เฟรมจะต่างกัน ตัวนี้เป็นรถโมเดลของ จี ที อาร์ นะครับ ชุดเกียร์ก็เป็นคาริส ชุดจาน ตีนผี ครับ คราวนี้มาดู แซด สี่ ตัวโปรนะครับ ชุดมือตบของคาริส ตัวนี้ก็จะเป็น V brake นะครับ น้ำหนักก็จะเบาขึ้น เกียร์ก็ สิบหก สปีด ครับ เรา modify นะครับ จาก แซด สี่ ธรรมดานะครับ กลายเป็น แซด สี่ Pro สำหรับลูกค้าที่ชอบมินิหมอบนะครับ สนใจติดต่อได้ที่ จี ที อาร์ Bike นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง ห้า แปด แปด ห้า หรือจะเข้าไปชมในเว็บไซต์ได้นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท trinx ขีด ฟอร์แมต ดอท คอม นะครับ บริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ